สวัสดีคนดูกันด้วยนะครับผมก็กลับมาพบกับเฮียหมาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมอ่ะวันนี้เฮียหมามีทุนมา เจ็ดพันห้าร้อยสาม บาทนะครับผมอ่ะก็จะมาตะลุยคาสิโนเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ใครนะครับกำลังมองหาเว็บดีๆนะครับเฮียหมาแนะนำเว็บที่เฮียหมาเล่นอยู่ณตอนนี้นะครับอ่ะก็เป็นเว็บ วี อาร์ นะครับ วี อาร์ แปดเก้าแปด นะครับผม เว็บนี้การันตีเรื่องการเงินแน่นอนนะครับ ฝากถอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ใครสนใจก็แอดมาได้นะครับ แอด วี อาร์ แปดเก้าแปด นะครับ อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะครับผม อ่ะ หน้าเว็บ วี อาร์ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีให้เราเลือกทั้งกีฬานะครับ กีฬาคาสิโน สล็อต เกมไพ่หวยนะครับผม หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ สนใจก็แอดมาได้นะครับ อ่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เข้ามาที่คาสิโนกันเลยนะครับ คาสิโนก็มีให้เราเลือกอยู่ด้วยกันประมาณ ห้า เซิร์ฟนะครับผม ค่ายแรกก็จะเป็นค่ายพิตตี้นะครับ พิตตี้เกมมิ่งนะครับผม เซ็กซี่เกมมิ่ง เอส เอ Gaming เอ จี Gaming Dream Gaming นะครับ คาสิโนก็มีอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะครับ ห้า ค่ายหลักๆนะครับ อ่ะ หิมะเข้าไปที่ เซ็กซี่เกมมิ่งเลยครับวันนี้ เหมือนเดิมนะครับผม อ่ะ เราจะมาใช้ตารางการเดินเงินเหมือนเดิมนะครับ เดินเงินแบบ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แบบคลิป ที่หมาได้ทำไว้ให้ดูตลอดตลอดนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวขอเลือกโต๊ะสักครู่นะครับ โต๊ะสักครู่ หาโต๊ะที่สกอร์สวยๆนะ อ่ะ มาที่โต๊ะที่สี่ก็แล้วกันนะครับผม สกอร์มันออกมาแดงสอง น้ำเงินหนึ่งนะครับ เปิดนี้เราแทงไม่ทันนะครับ เรารอเปิดหน้านะครับ รอเปิดหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ของเฮียหมาด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาดู รับชมวิดีโอคลิปนะครับ อ่ะ มันออกมาเป็นลูกคู่แล้วนะครับ แดงสองน้ำเงินสองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา ย้ายมาอยู่ที่แบงเกอร์เลยครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ไม้แรก ห้องนี้แทงขั้นต่ำเพียงสิบบาทเองนะครับผม อ่ะ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ กดเข้าไปตรงนี้เลยครับผม อ่า มาดูครับ เปิดสุดท้ายพอดีนะครับ ไพ่กำลังรัดเกมนะครับ อ่า เดี๋ยวเราแทงโต๊ะนี้เราขยายโต๊ะนะครับ รอไพ่ออกมาก่อนครับ มาดูกันครับ ไม้ที่หนึ่ง อ่า ของเขาเปิดกงนะครับ อ่า สองแต้ม อ่า ของเราเจ็ดแต้มครับ ขอกงไว้ก่อนครับ กง อ่า เราบวกมาแล้วนะครับ หนึ่งไม้บาทที่เก้าสิบห้าบาทนะครับ อ่ะ ออกเลยครับ บวกแล้วออกเลย ได้มาแล้วนะครับหนึ่งไม้ตอนนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาหาห้องสกอร์สวยๆอีกนะครับ อ่ะอ่ะมาดูที่โต๊ะนี้ครับโต๊ะเบอร์หกครับไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะ อ่ะ อ่ะทันครับใส่ไปแล้วครับ banker หนึ่งร้อยบาทนะครับ เหมือนสกอร์ห้องเหมือนห้องที่แล้วเลยนะครับที่เราแทงไปนะครับ อ่ะเขาโกงครับอ่ะโอ้โหของเราก็โกงคู่เลยครับผมเขาสี่แต้มเขาสามขามาก่อนครับอ่ะของเราเก้าหลังนะครับได้มาอีกแล้วครับหนึ่งไม้ตอนนี้บวกมาสองไม้แล้วนะครับ ออกครับออกครับไปหาโต๊ะใหม่นะครับ อ่ะพี่หมาแนะนำนะครับเล่นออนไลน์นะครับท่านสามารถเล่นได้ทุกโต๊ะนะครับอย่าขุกอยู่แต่โต๊ะเดียวนะครับผมไปหาโต๊ะที่มันสกอร์สวยๆนะครับ อ่ามาโต๊ะนี้ครับโต๊ะเบอร์สองครับผม อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่ อ่ามันออกมา น้ำเงินสามลูกนะครับน้ำเงินสามลูก แต่เฮียหมาตัดเลยนะครับใส่ไปที่ banker นะครับไม้นี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่าเราสามารถเปลี่ยนภาษาไทยตรงนี้นะครับภาษาไทยนะครับ กดเดี๋ยวเฮียหมากดเปลี่ยนให้ดูนะ ใครอยากจะมาเล่นกับเฮียหมานะครับมาเล่นเว็บเดียวกับเฮียหมานะครับ add มาได้นะครับ วี อาร์ แปดเก้าแปด นะครับเฮียหมาก็มีกลุ่มนำเล่นนะครับผม เพียงท่านสมัครแล้วส่ง user มาให้เฮียหมานะครับเดี๋ยวเฮียหมาจะดึงเข้ากลุ่มนะครับเรามาดูเปิดนี้ก่อนดีกว่าครับผม อ่าเบอร์สิบนะครับของเราเบอร์สิบเขาเจ็ดแต้มนะครับ โอ้โห น่าจะ ดูกันครับอ่าของเราเก้าหลังนะครับได้ได้มาอีกหนึ่งไม้แล้วนะครับบวกมาสามไม้ติดแล้วนะครับออกสิครับไปหาโต๊ะใหม่นะครับผม อ่ามาโต๊ะนี้ครับมาโต๊ะนี้ครับโต๊ะที่เจ็ดนะครับ อ่าไม่ทันนะครับเดี๋ยวรอดูก่อนครับรอดูก่อนครับ อ่า player ป๊อกแปดนะครับ player ชนะนะครับ player ออกนะครับห้องนี้สกอร์ไพ่ไม่ขึ้นให้เราดูนะครับ ห้องไหนที่ไม่ขึ้นนะครับหมาแนะนำนะครับอย่าเข้าไปเล่นนะครับเพราะว่ามันจะเป็นปัญหาในการอ่านสกอร์นะครับ อ่ามาโต๊ะนี้ครับโต๊ะที่ห้าโต๊ะที่ห้า โอ้ไม่ทันครับไม่ทันครับผม จะใส่ banker สักหน่อยครับโต๊ะนี้สกอร์ค่อนข้างสวยนะครับ โอ้โห โชคดีนะครับที่ใส่ไม่ทันนะครับ player ป๊อกแปดนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรแต่หาโต๊ะใหม่ เท่ากับว่าตอนนี้ได้มาแล้วนะครับสามไม้ มาที่โต๊ะหกครับ ลูกคู่ครับ โต๊ะหกลูกคู่ มาที่ banker ครับ มาที่ banker หนึ่งร้อยบาท ไม่รู้จะมีลูกคู่อีกหนึ่งลูกหรือเปล่านะครับผม อ่าของเราเบอร์สิบครับ เบอร์สิบโอ้โห เจอป๊อกเก้าเลยนะครับ อ่ะไม่เป็นไรครับ มันออกมาเป็นไพ่ปิงปองแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ แต่เราทบเงินเลยนะครับ ทบเงินแบบ ไม้ที่สองนะครับ ตามตารางการเดินเงินนะครับ ไม้ไหนที่เราเสียเราต้องซ่อมนะครับ ซ่อมเป็นสองร้อยบาท ใส่ไปที่ banker สองร้อยบาทนะครับ มาดูกันครับผม เจอน้องท่ากระดานแล้วนะครับ อ่า เปิดมาเลย เปิดมาเลย โอ้โห เบอร์สองอีกแล้ว อ่า เขาห้าแต้มนะครับ ของเราสามแต้ม อ่า เขาหนึ่งแต้มครับ ขอโค้งมาก่อนครับ โอ้โห ออกไทยเกมครับ เปิดนี้ เปิดเบอร์แปดมาได้ อะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ อยู่ที่ banker นะครับ สองร้อยบาทนะครับ ไม้ที่สองนะครับ ตามนี้เลยครับผม ตามนี้เลย มาดูกันครับ ก็ยังมีกำไรอยู่นะครับ ตอนนี้รวมกับยอดที่เราแทงไปนะครับ ขอโค้งมาก่อนครับ โค้ง โค้งมา อ่ะ เราป๊อกเก้านะครับผม เราป๊อกเก้านะครับ banker นะครับ เห็นไหมครับ ข้อดีของการทบเงินนะครับผม อ่า เราสู้มาแค่ไม้ที่สองเองนะครับ เราก็จะได้ทุนของเราคืนมานะครับ แล้วก็มีกำไรให้เรามาอีกหนึ่งร้อยบาท อ่า เท่ากับว่าตอนนี้เราได้สี่ไม้แล้วนะครับ สี่ไม้ ได้แล้วกลับมาเริ่มไม้ที่หนึ่งใหม่นะครับ ใส่ไปที่ player ครับ หนึ่งร้อยบาท อ่า ตามสกอร์ไปเลยนะครับ สกอร์มันออกมาเป็นไพ่ปิงปองแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ จากที่มันตัด ตัดลูกคู่มานะครับ ลูกคู่ออกมาสี่แถว อ่า ปิงปองออกมาสามแถวแล้วนะครับ อ่าเบอร์เจ็ดมาครับขอโค้งไปก่อนครับอ่าเราเจ็ดแต้มนะครับตอนนี้เขาห้าแต้มนะครับขอโค้งไปก่อนครับโค้งอ่ะ บวกมาอีกหนึ่งไม้แล้วนะครับตอนนี้ เท่ากับว่าได้ห้าไม้แล้วนะครับเดี๋ยวเฮียหมาขอ refresh ยอดเงินก่อนนะครับว่าตอนนี้มียอดเงินเท่าไหร่แล้ว อ่ะบวกมาสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะครับสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดบาท อ่ะออกเลยครับออกสิครับอยู่ทำไมครับผม ชนะมาห้าไม้นะครับมีหมาแนะนำเลยนะครับใครนะครับที่เล่นการพนันนะครับ การพนันออนไลน์นะครับเราเล่นเราชนะวันหนึ่งสักสี่ห้าไม้นะครับ เลิกครับเลิก เลิกไปถอนเงินนะครับมีหมาไม่แนะนำให้เล่นต่อนะครับถ้าเล่นต่อท่านอาจจะเสียได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับ เล่นเว็บออนไลน์นะครับเราสามารถเล่นได้ทุกโต๊ะนะครับหาโต๊ะที่สกอร์สวยๆนะครับแทงโต๊ะละหนึ่งไม้ก็ได้นะครับท่านถูกแล้วท่านเปลี่ยนโต๊ะเลยนะครับอันนี้เฮียหมาแนะนำนะครับฝึกไว้เป็นวินัยนะครับวินัยในการเล่นนะครับผม ตั้งเป้าไว้เลยนะครับว่าวันนี้ต้องการจะบวกเท่าไหร่นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผม ใครเข้ามาดูนะครับเอาไปใช้ได้นะครับแคปล็อกไปใช้ได้นะครับตารางการเดินเงินที่หมาได้ทำไว้ให้ดูนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เดินเงินสักหนึ่งร้อยบาทนะครับหรือใครที่มีทุนน้อยนะครับจะเดินแบบห้าสิบบาทก็ได้นะครับผมอ่ะเฮียหมาได้ทำไว้ให้ดูให้หมดแล้วนะครับ อ่ะใครอยากจะมาเล่นเว็บเดียวกับเฮียหมาก็ add มาได้นะครับ แอท วี อาร์ แปดเก้าแปด นะครับฝากขั้นต่ำเพียงหนึ่งร้อยบาทนะครับ สมาสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ ฝากสามร้อยบาทนะครับรับเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับฝากแจ้งด้วยนะครับแจ้งแอดมินด้วยนะครับว่ามาจากเฮียหมานะครับสมัครแล้วเดี๋ยวเฮียหมาจะดึงเข้ากลุ่มนะครับ หรือใครสมัครแล้วนะครับส่ง user ของท่านมาให้เฮียหมาทางไลน์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม วันนี้เฮียหมาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับได้กำไรแล้วนะครับเกือบห้าร้อยบาทนะครับวันนี้ ก่อนจากกันก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงิน